ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมนิสสยามในรายการ WpJsMC นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษพิเศษนั่นก็คือฟินเพนั่นเองนะครับ คลิปนี้เรามาทำการเออ เราทำการตกปลาแล้วก็เสกบอสกันนะครับ แล้วก็ตอนแรกเราตอบคำถามด้วย พอข้ามคลิปไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะบ่นได้น่ารำคาญ
อืม
คำถามทั้งห้าคำถามเนี่ย ผมไปสรรหามาจาก Facebook Terraria ที เอช ซึ่งกลุ่มนี้จะรวมด้วยผู้เล่น Terraria ทั้งแท้และไม่แท้ ทั้ง Android ทั้งคอม ทั้งอะไรทั้งนั้นแหละ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า <coughs> ไอเปิดรายการ คำถามข้อแรก พอ คุณพินถามมาเลยนะครับ
เอ่อคำถามก็ การที่จะเปลี่ยนโลกให้เป็น hard mode เนี่ยต้องทำยังไงเหรอครับ
การที่จะเป็น hard mode เนี่ยครับ มันเริ่มไปฆ่าบอสนรกตัวหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า Wall of Flesh Wall of Flesh เนี่ย ถ้าแปลตรงๆตัวมันแปลว่ากำแพงสด
เออ flesh flesh นี่น่า ไม่ไม่น่าใช่ flesh แบบนั้นนะครับ flesh ถ้าเกิดว่าเป็นตัว R เนี่ย F R E S H น่าจะเป็นคำว่าสดนะฮะแต่นี่เป็นตัว L ครับ น่าจะแปลน่าจะแปลว่าเนื้อนะครับผมว่า
นั่น
flesh น่าจะแปลว่าเนื้อนะ
ซึ่งตอนที่พวกเราสู้กับ Wall of Flesh เนี่ย ผลปรากฏว่าในนรกนี่สดมากเลยครับโอ้โห
แล้ว คำถามต่อไป
โอเค วิธีอัญเชิญบอส Wall of Flesh ก็คือเราต้องหาตุ๊กตาวูดูจาก
แล้วโยนมันลงลาวาใช่ไหม
monster ที่ชื่อว่า Voodoo Demon และ drop มันลงไปในลาวา แต่ เงื่อนไขคือต้องมีไกด์อยู่ใน list เอ็น พี ซี ของท่าน เพราะ เพราะไกด์ Voodoo Doll อันนี้ ถ้าโยนลงไปแล้วมันจะทำให้ไกด์ตาย ถ้าไกด์ตายก็ไม่สามารถใช้ได้
ครับ
หนึ่งนี่คือหนึ่งในปัญหาของคนเรียก
แล้วก็
Wall of Flesh นะครับ สอง ควรเตรียมควรเตรียมอะไรไปล่า Wall of Flesh บ้าง ผมแนะนำว่าให้เอาซักปืน mini shark ทำรันเวย์ยาวๆ แล้วก็ชุดเกราะนิโคโล
อืม
ซึ่งเป็นชุดเกราะที่คัดสีแดงเลยครับ
คำถามที่สองก็
คำถามที่สองเลยครับ
การที่จะได้ trophy เนี่ยเห็นบางคนฆ่าบอสแล้วก็ไม่ได้นะครับทำไมมันถึงไม่ได้ล่ะครับคุณนิโซะ
เพราะว่า trophy เนี่ยมันเป็นอะไรที่
ถ้าอยากถ้าอยากได้
ยาก
ถ้าอยากได้จริงๆก็ไปหาจากเซิร์ฟเอาก็ได้ใช่ไหมครับ
มาก drop drop ยากมาก
ครับผมทำอย่างนั้นตลอดเลย
โอกาส ผมไม่แนะนำ โท trophy เนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆนะครับ แต่ขายก็ได้ตังค์พอสมควร
คำถามที่สามก็
โอเค คำถามนี้จบไปแล้วกันนะครับคำถามที่สามครับ
อ่าผมคิดไม่ออกแล้วครับโอ้โหให้คุณมิโซะถามมั่งครับคิดไม่ออกแล้ว เซลเลย งั้นผมจะเป็นผู้ฟังให้
เฟล เอา งั้นผมจะถามเองตอบเองแล้วกันนะครับ คำถาม คำถามที่สามก็คือ
แพนเจล่าครับ
ใน jungle เนี่ย หลัง hard mode อ่ะ มันจะมี master boss ตัวหนึ่งแหละ ซึ่งโหดมาก ใช่แล้วแพนโทล่าเนี่ยแหละ เราจะทำยังไงให้ดอกบัวที่เอาไว้เรียกแพนโทล่าเนี่ยออกมา ดอกบัวที่เอาไว้เรียกแพนโทล่าเนี่ย มันจะมีโอกาสเกิดในใต้ใต้ dungeon ของ jungle เท่านั้น และต้องฆ่าสามบอสเหล็กแล้วด้วย บอสเหล็กทั้งสามตัวเนี่ย ผม
อืม
สำหรับผมตอนตอนเนี้ย เป็นอะไรที่ชิลมาก แต่แต่ตอนเริ่มฆ่าใหม่ๆ นี่เป็นอะไรที่โหดมาก บอสเหล็กทั้งสามตัวเนี่ยมีชื่อว่า
ครับทวินนี่คือตาสองตัวครับ
Skeleton Prime Destroyer และ Twin ซึ่งบอสทั้ง ใช่ครับ ลักษณะของบอสทั้งสามตัวก็คือ Twin จะเป็นลูกตาสองอันขนาดใหญ่ และมีสายอะไรก็ไม่รู้เชื่อมติดกันด้วย มีลูกตาสองสีคือสีเขียวและสีแดง
อืม
Destroyer เป็นหนอนเหล็กขนาดยักษ์ มีลูกน้องมากมาย ถ้าคุณตกอยู่ในวังวนมันแล้วก็คุณอาจจะไม่รอดก็ได้
แล้วก็มีปืนเลเซอร์ครับ
Skeleton Prime เป็นกระดูกเหล็กที่เหล็กจริงๆ แล้วก็มีหนามด้วย สีแดงเลย มีทั้งสามตัวนี้มีอาวุธมากมาย แต่อาวุธที่ผมคิดว่าตรงกันก็คือปืนเลเซอร์นะครับ
น่าจะใช่นะครับ
มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะ
ก็สีแล้วครับ
การสู้บอส
ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ
เอาล่ะ คำถามต่อมา คำถามข้อที่สี่ใช่ไหม ใช่ เราก็เราเลยป่วยทั้งสองคนเลยเนี่ย คำถามข้อที่สี่ มีคนถามมาว่าบอสตัวสุดท้ายของ Terraria คืออะไร เวอร์ชันหนึ่งจุดสอง
อืม
บอสตัวสุดท้ายของ Terraria เนี่ย คือ Dungeon Guardian ครับ แล้วมันมีวิธีฆ่ายังไงล่ะ เพราะว่า Attack มัน เก้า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  Defense มันก็เก้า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  พูดง่ายๆคือทุกอย่าง เก้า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  หมดอะ วิธีฆ่าก็คือให้เอาชุด Turtle Armor ที่คุณฟินใส่อยู่เนี่ยครับ แล้วก็ใส่ Master Ninja Gear ซึ่ง Master Ninja Gear เนี่ย มันมันจะทำให้ หลบ
ครับ
หลบอะไรก็ได้ มีโอกาสที่จะตี สมมุติว่าบอสตีเราเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่โดนหนึ่งครั้ง นี่เป็นหนทางฆ่า Dungeon Guardian ครับ แต่ว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสี่ เนี่ย มันจะเพิ่มระบบการตกปลาขึ้นมาใช่ไหมครับ นี่แวบ
อืม
ระบบการตกปลาแล้ว
อ๋อ
หลังจากระบบการตกปลาเนี่ย เขาก็ได้เพิ่มบอสใหม่สุดโหดโหดโหด ซึ่งผมที่เล่นสาย caster เนี่ย
มันเป็นปลาที่มีหน้าเป็นหมูครับ
ยังฆ่าไม่ตาย ถูกมันฆ่าก่อน บอสตัวนี้ชื่อ Duke Fishron
ไม่ดีเลยครับไม่ดีไม่ดี
และแน่นอน บอสตัวนี้เป็นบอสที่แบบต้องใช้สักคนสองคนสู้จริงๆ
ใช่
บอสตัวนี้โหดมาก ได้ นั่นแหละปลาหน้าหมู
ใช่เหรอ
ฮ่ามีเพื่อน มีแม่เพื่อนชื่อหมูอย่างเงี้ยแหละ
อืม
วิธีการล่าก็คือเราเราต้องเอา
อืม
truffle worm ซึ่งใน Inventory ของคุณฟินมีนะครับ truffle worm เนี่ย ไปเอาไปชี้ที่เอาเมาส์ไปชี้ที่มันทำมันจะเขียนว่า หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ bit power ซึ่งแน่นอนเป็นหอกอะไรที่เยอะมาก เอาเวลา Duke Fishron ของของที่ได้จากบอส Duke Fishron ก็จะมี
ดีเลยครับเรื่องแบบนี้ผมชอบอยู่แล้ว
ปีก ปีกอาวุธต่างๆนะครับ เอาละครับจบกันไปแล้วกับคำถามทั้งห้าคำถาม ก็หลังจากที่ผ่านช่วงที่ผมบ่นยาวๆมาแล้ว ต่อไปเราไปทำงานอดิเรกด้วยการตกปลาดีไหมครับคุณฟิน
เลขทีมก่อนครับเลขทีม
งั้น งั้นบินไปกันเลยครับ เย้ เอาละครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ทะเลกันแล้วนะครับ และตอนนี้คุณฟินเขาก็หลุด เขาเขากำลังมานะครับ แหม่น่าสงสาร น่าสงสารเขานะครับ เอาไอ้ข้อท็อตไปปักแป๊บ นี่มันต้องปัก ต้องปักสักตรงกลางแบบนี้อ่า สวยงาม อ้าว อะไรแล้วเนี่ย อ๋อ private มาเฉยๆ private มาแล้วต้องต้อนรับเขาดิครับ อ้าวไอ้แมลงพ่นไฟ สวัสดีไพรเวท อะไรเนี่ย Summon pet parrot ไอ้ยาน่ารักจุงเบย อาฟินผมให้
ขอบคุณแป๊บนึงนะขออัด ก็ตอนนี้เรามาถึงทะเลแล้วนะครับตอนนี้พ่อผมก็นอนกรนขอกขอกอยู่ข้างๆแล้วพ่อไม่สบายอากาศเปลี่ยน
นั่นนะสิ
ขนาดผู้ใหญ่ยังไม่สบายเลย
เอาละเราก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับ เรามาตกปลาคลายเครียดกันดีกว่า เดี๋ยวฟิน เห็น อุ้ย ตกน้ำ เห็นยาที่ผมทำให้ไหมครับ ยาที่เขียนว่า Fishing Potion กับ Sonar Potion ขอให้ทานยาทั้งสองอย่างนั้นครับ อย่างละขวดก็พอ
ผมกินไปอย่างละสองขวดเลย
โดบ โดบเกินไปก็ไม่ดี
โอเค
ตกปลาสบายใจจัง แล้วไม่เบ็ดไปไกลจังเลย เอา เอาเบ็ด เออ อย่างนั้นแหละ
โอ้มันติดแล้ว
เนี่ย
หรือ
ติดแล้วก็กด ก็ก็คลิก คลิกซ้ายทีหนึ่ง ได้ปลาเท้าตลอดเลยเว้ย ได้ปลาเท้าอีกแล้วครับ
แล้วมาแล้ว
อ่ะ ดูพี่ทนมา ดูพี่ทนมา What What the shit เดี๋ยวผมกำลังหาทางช่วยคุณอยู่ครับ
มันมา แล้ว
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
โอ้
ไม่มีอะไรต้องกลัวละมั้ง
หมูป่าตายแล้วโอ้พระเจ้า
What the heck? ฟิน ฟินลืมเอา truffle worm ไปเก็บในกล่องใช่ไหม
เป็นกล่องอะไรเหรอ
ใน ในกล่อง ในกล่องทองในบ้านไกลๆนั้นอะ
ยังลืมทำไมเหรอ
อ๋อมีหน้ามันถึงเรียกดุกฟิตฮอนมา โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกเอื้อ ฝากลูกเมียผมด้วย อุตส่าห์จะมาตกปลาเฉยๆ คิดไม่ถึงเลยว่าจะต้องมาสู้กับดุกฟิตฮอน
วันนี้น้องพยาบาลสุดสวย
<laughs> เอื้อ ยูเวียสเลนตอนนี้ยังไม่เกิดเลย
ไม่ต้องคัดหรอกใหม่เลย
ไม่ต้อง cutscene หรอกเนาะ หิวแป๊บ ปะปะปะรีบไปรีบไปเดี๋ยวตัง เดี๋ยวตังหาย
ว่าไปมันก็นานเหมือนกันนะครับเนี่ยตั้งแต่เราทำคลิปแรกออกมา
ใช่ นาน
ใช่
นานเป็นเดือน ไม่เป็นปีอะเป็นเดือน อะไร ถ้าคุณฟินสังเกตดีๆเนี่ย คุณฟินจะเห็นว่าชุดของผมเป็นสีรุ้งนะครับ เพราะผมใช้ dye
อืม
D D Y E dye ที่แปลว่าสีย้อม
ใครรู้ไหม ผมมีแค่ประมาณสามสี่สีเองนะเนี่ย
อ่ะเอาไป สีตามที่สั่ง
ไหนเอาไปไกลๆเลย โอเคไหนมาดู Red and Black
โอ้ยติดไฟ อ่า ทำไม โอ้โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเรากำลังจะโดนลุม โดนลุมมากๆเลยอ่ะ
อะไรอะใครมา
โอ้โอ้โอ้หนีเร็ว
คนที่สวนสยามดูสิครับโอ้ผมใช้สีแดงดำเหมือนกัน
monster อะดิมันมาเยอะเกิน
ตัวผมกลายเป็นสีน้ำตาล ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะงั้นใช้แบบเดิมน่าจะเท่กว่า
เออจริงด้วย
เอาเถอะจากเรื่อง
ไปเถอะ ป่านนี้ เอ็น พี ซี private คงรอแล้ว
ชุบเปลี่ยนท่านั่ง อีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ติดติดติด
ช่างมืดเหลือเกิน อ่ะเอ้ย
ก็ใช้ได้อยู่นะ
เออคุณวิโสสยามครับคุณตัดผมเนี่ย
เห็นเธอระบีมละ
พรุ่งนี้มีตรวจผมนะครับรู้ใช่ไหม
จ้า
พรุ่งนี้มีตรวจผมนะครับ
อะไรนะ อะไรนะ เออใช่พรุ่งนี้โรงเรียนสวนกุหลาบเปิดเทอมแต่ไม่เป็นไรเราผมตัดผมแล้ว
ยังไม่ได้ตัดเลย ผมอาจจะต้องใช้เวลาตอนกลางคืนตัดนะฮะ
ไอ้บ้าเอ้ย
พันแหละ
เอ้ยอยากอยากออกคลิปต่อไปอ่ะ
ยังไงอ่ะ
มีมีไอเดียคลิปต่อไปละ
ที่นายล้อฉันเล่นใช่ไหม นายไม่ได้พูดจริงใช่ไหม
Dungeon Guardian พูดพูดจริงๆ
อันนี้
อยากอยากไปสู้กับ
ไปเลย
Dungeon Guardian สู้กันสองคนน่ะ เอา Truffle Worm มาเก็บก่อน
Truffle Worm แล้วมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตาย เนี่ยกด Quick Stack ก็ได้
เออมันหายไปแล้ว
ได้เหมือนกัน
ไปเถอะวันนี้ไฮเลท
อ๋อ เราแค่กินอันเดียวนี่หว่า
จะทำอะไรได้บ้าง เสื้อกับกากนี้ใช้ไม่ต้องการหรอกพวกเฮ้ย มันอะไรอ่ะบวกเหรอ เดี๋ยวสิ หมวกหรือฮูดอ่าหมวกถ้าเป็นฮูดก็เอา
ทานเห็ดแป๊บ เอาเอาไว้ใส่วันนันตี้
มาเลย
โอเคมาตกปลาสบายใจกันก่อนเถอะ
มาเลยมาหนึ่ง
มาแข่งกันไหมใครใคร ใครใครตีใครตีเป็ดไปได้ไกลกว่ากัน
มา ไม่เห็นได้ปลาเลยอ่ะ
สองสาม เย่ไกลกว่า เอาได้กุ้งฮะ
กินละ
ลองลองกินยาดู
กินไปแล้วล่ะไม่เป็นไร
เอาได้ swordfish กดกด B เฉยๆก็ได้ ได้ทูน่า ได้ปลาเท้า ปลาเทล่า
เราจะเจออะไรแปลกๆเช้า
ได้ทูน่าอีกแล้วครับ นี่เป็นตกแค่ตรงนี้ก็พอ ไอไอเดียของผมในการทำคลิป Dungeon Guardian เนี่ยครับ
ไม่ก็ช้าเหรอ
ก็คือเราเราจะทำกับดักเพื่อล่อมันออกมาก่อน
นี่แล้ว
แล้วเราก็เอาเอาปืนไล่ยิง Mega Shark ผมอ่ะมีมีชุดมีชุดสองชุดคือ เออ คือชุด scrap กับชุดสมูทตี้ ชุดสมูทตี้เนี่ยผมหาเองนะครับ อีก world หนึ่งของผมเนี่ยมี auto hammer
ต้น ไกลๆอ่ะมันกลับมาเหรอ
ซึ่งไอ auto hammer เนี่ยมันเป็นมันเป็นเครื่องปั่นแร่ เอาไว้ทำแล้วฟินไปไหนอ่ะ
อ่ะ
โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ตก เมื่อกี้อุตส่าห์ตกได้ลังไม้
น่า
เน็ตคราวนี้ได้ลังเหล็กเว้ย Right click to open แชะ ได้เหรียญทองเจ็ดเหรียญ
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อ้าวตายเลย
อย่ารัว นั่นแหละเอา Mega Shark ยิงมัน
สวัสดีพวก
ซึ่งแน่นอน damage มีแค่หนึ่งแค่นั้นแหละ
เลสแนปเปอร์
ลูกน้องของข้าจงช่วยหน่อย
เลสแนปเปอร์เป็นไงอ่ะ
ผมก็ได้ swordfish หนึ่งตัว ปลาทูน่าสามตัว
หาไม่เจอเลยอะตกได้แล้วอะแต่หาไม่เจอ
swordfish หนึ่งตัว ปลาเท้าเจ็ดตัว กุ้งสามตัว แล้วเน็ต red snapper ตัวหนึ่ง น่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเบ้ยมาเนี่ย น้องน้องเดี๋ยวเข้ามา
ไปถามไกด์ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับ
อืมเวลาเวลา
เดี๋ยวค่อยกลับไปถาม
ชื่อ
นี่คือวิธีเคลียร์อย่างเร็ว
ได้ดาวไม่ช่วยอะไรหรอก ปลาเผา ทูน่า เอา เออใช่ตอนนั้นเราเห็นมีสวนสยามกินกุ้งมาทั้งเปลือกเลย
กุ้ง
เออ
พูดจริงๆนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกุ้งมากไม่รู้ทำไม
เขา อะไรเหรอ ได้ด้วยเหรอ
และผมไม่ได้กินแค่ทั้งเปลือกนะครับผมกินหางได้ด้วย
เราไปตกใต้น้ำเป็นไงวะ อ๋อ
คุณพระ อ้าว ตก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
ตกได้ไอเนี่ย
อุ้ยเจ็บนะ
ตกได้แมงกะพรุนนะ
เอ้ย ปลาหมึกอ่ะเฮ้ยนี่มันกล่องใช่ไหม
เออ เนี่ย
ปลาหมึกอันนี้ไกลเลย
ตกปลาใต้น้ำเลย เพื่ออะไรเนี่ย
ไทรเดน เปลี่ยน ไทรเดนนี่หมักฝรั่ง
รู้หรือเปล่าว่าเลิกอะไรน่ะ
เลิกอะไรอ่ะ
สำหรับคน คนที่ดูคลิปทางด้านผมอยู่นะครับ ผมจะให้ดูของพวกนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือเลิกนี่คือเลิกดีของผม
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะเนี่ย ปูน่า
เลิกงามยามดีอย่างนี้ ต้อง เรียกบอส
อะไรอ่ะ
เรียกบอส
อะไรอ่ะ
สามตัว
ไม่ดีมั้ง
แต่แต่เราไม่ได้เรียกแต่ผมยังไม่ได้เรียกสามตัวรวดนะครับมันแหลกเกินเรียก
ได้
เรียกแค่อย่าง
เอากินยาก่อน
ครั้ง ละตัวก็พอแหลกเกิน โอเคครับเราจะทำการ set time นะครับแต่ว่าผมจะเอาออก ผมว่าผมก็อยากโชว์ เฮ้ยกดผิด
ไปทำเงินนะ
แย่แล้วจ้าเริ่มแรกก็เรียก Destroyer ก่อนเลยเลย โอเค
ฆ่ามันเลย
จริงรู้สึกที่พอเราเรียนไม่
ใช่เหรอ
เป็นไงล่ะความสามารถใหม่ของเคาน์เตอร์
อืม มันไปแล้ว
เออ ที่สองต่อเลยครับ
โอโจวิน โอเคอ๋อเอาไม่โดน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 เอาไม่โดนไม่โดน
ผม ผมแทบไม่ต้องขยับอะไรเลย ผมก็ ผมก็สามารถฆ่าบอสได้
ผมอยากขยับนะครับ ล่อออกไปไกล
ก็มายืนอยู่ตรงนี้ดิ เดี๋ยวเวท summon
ๆนี่มันสายซันเบอร์ป่ะเนี่ย
เรียนไม่ค่อยลดเลย
เออผมว่ากำลังจะลบ แล้ว
ละ
ต้น ต้นโอเคแล้ว
ก็ว่าอยู่ลืมอะไรลืมอันนี้ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
ครับแล้ว ตายดิ สเกลตันบาป ไอ้จะพาราชินี
เย้ มาละ
เฮ้ยต้องทับฝันไว้
บอสบอสตัวนี้แหละเป็นอะไรที่มันมาก
อ่าไอ้เจ็บเจ็บเจ็บกลับมาแล้ว เฮ้ยแกละไปแล้วไปแล้วขอหนีก่อน ไอ้ซ่าขอเวทด่วนๆเลยใกล้ตายแล้ว
กำลังกำลังเลื่อนให้อยู่
โอเคโอเคขอบคุณมาก
ไอแสงลำแสงสีขาวที่กลายเป็นลำแสงสีเหลืองเนี่ย มันมันจะได้มันจะได้เมื่อมีตัวละครตัวใดตัวหนึ่ง
อืม เท่าไหร่ถึงน้อยอ่ะ
น้อยน้อยกว่าคนอื่นนะ
อ๋อ
สมมติคุณเลือดสามร้อยมันเลือดสี่ร้อยเงี้ยมันจะได้
อ๋อเฮ้ย
จนกว่ามันจะเลือด
ละ
ชนะแล้วเห็นไหมบอสสามตัวกากจะตาย แต่แพนโดล่าโหด
เราไปฆ่าเป็นตัวล่ากันไหม
อ๋อผม ผมรู้เคล็ดลับหนึ่งก็คือเราต้องฆ่ามันที่ jungle เท่านั้น เพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่ามันที่ jungle เนี่ย มันมันจะเร็วขึ้น
ถ้าเราไปฆ่ามัน
มันจะโหดขึ้น
เลยแล้วกัน
เอาล่ะ
กลับบ้านก่อน
ผมว่าเราเราทำการจบคลิปก่อนนะครับ นี่จบคลิปธรรมดาไม่ได้ต้องต้องตายจบ
เออเราไม่ได้เอากระจกกลับบ้านมาว่ะ
เอาออกออกเกมออกเซิร์ฟเข้าใหม่ดิ warp กลับมา spawn point เหมือนกัน
บ๊าย บาย โอเคแล้วก็เข้าใหม่นะครับ มัลติเพลเยอร์จอนฟินแอม ได้เล็กเอ็กเก้ามาแล้ว
เอ้ากดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันตรงเลย
โอเค มาเรามาตาย เรามาจบคลิปตายกัน ขอโทษถอดเกาะดีกว่า จะได้ตายง่ายๆ
ชุด
รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ เอาละครับ พร้อม พร้อมแล้วนะครับ นี่ต้องถอดเกาะด้วย
เออ
พร้อมยังตกลาวานะ
เออขี้เกียจถอดอะเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว
จบคลิปเลยใช่แล้วค่อยอัดใหม่
ก่อนครับ